เซบิกครับ
นะฮะ
อยากได้ หนึ่งจุดเก้า เครื่องเสียงแต่งเต็มแต่งซิ่งแต่งรองบผ่อน หกพัน บาท
โหแต่งอะไรเยอะแยะ
เอาแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มเลย
ไม่เอาไปไม่เอาไปแต่งเองแต่งขนาดนี้
ฮะ เอา
โอ้
ก็อยากให้เจ้าแต่งให้แล้วเนาะ
เอาเอาเอา มีมีคันหนึ่ง
มาใหม่
มาใหม่มาใหม่ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาโปรงก่อนคุณไปเปิดฝาโปรงก่อนผมเอาล็อกนี้ออกก่อน
โอ้โห ระวังบัตร
ไม่ ไม่เคยขายรถฝาคาร์บอนนานแล้วนะ
โอ้โห จัดไฟแนนซ์ได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
ป๊าด
ยังรอ
อืม
อ่ะ
พวน
เออล็อกนั้นใช่เขาเป็นแบบ
โอ้โห
เปิดโชว์แบบอลังการ แบบอ่างช้าง
อ่าดูดิน็อตสี
อ่า
เขาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆคนนี้
นะอันนี้ก็มีแค่ท่อท่อแทนอินเตอร์แต่ว่าพวกอินเตอร์พวกหม้อน้ำทุกอย่างเดิมหมด
เบรกเอ บี เอส เดิมหมดนะครับ
นะมีลิ้นหน้าของ X Series ด้วย
อื
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าข้างในเป็น
อ
X Series หรือเปล่า
ครับผม
ล้อล้อใบพัด
ใบพัดโชกุน
ทำไมต้องโชกุนด้วย
เสริมให้ ไม่มีอะไรจะพูดก็เสริมไปก่อน ปัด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  ปัดโท โอ้โหโพดโพดหรอกโว้ย
นะ สุดยอดไปเลยรถเพี้ยน
โอ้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  งบผ่อนหกพันบาท ได้จัดเต็มขนาดนี้เลย
เอาคุณดูกุญแจยังแต่ง
อือหื
ไม่มีอะไรจะให้แต่งแล้ว
อ อือหื
สุดยอด
อ โพดโพดหรอกหัวหนา
นะ
เครื่องเสียงจัดเต็มแม็กใบพัด
เดิมเดิม รถสวยเลยสเกิร์ตมีสเกิร์ตของ X Series ด้วยนะคันนี้
อืม
เดิมเลยมีกล้องหลัง
ครับผม
น็อตเดิม
ท้ายเดิม
ท้ายเดิมไม่มีผุ
ครับผม งามโพดงามโพแต่งซิ่งแต่งรองบผ่อนสบายกระเป๋า หกพัน บาท
นะ
เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทออกผู้เดียวบ่ต้องค้ำครับผม
สามแสนกว่ามั้งอันนี้ นะ ขายให้มันมีกำไรบ้างนะ
อ่ากะสีเดืออยู่ละมั้ง
ดูเบาะดูเบาะ
ขายเอาสังคม
เบาะ เบาะไม่มีล้มนะเบาะเดิมๆ
ขายเอาสังคมยิ่งกว่าองค์องค์กรการกุศล
อ่านะเครื่องเสียงพร้อมเลยคันนี้ แจ๋วเลย
จัดประดัดบอก
นะผ่อนเท่าไหร่นะหกพัน
ถึง หกพัน
ผ่อนหกพัน
ครับ
อ่าโอเค
ฟรีดาว
ฟรีดาว
ครับ
ใครมีรถตัวเก่าเบื่อ
จ้ะ
อยากจะเทิร์นรถตัวใหม่
จ้ะ ครับ
ทักกันเข้ามาไม่ว่าจะเก่าขนาดไหนก็ทักมาได้หรือมีตัวนี้อยากขายเบื่อแล้วอยากจะไปขับหน้าปลาฉลามบก
ครับผม
ก็ทักกันเข้ามารับซื้อรับขายรับเทิร์น
รับ แลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร
ทั่วปัตตภี
ครับผม
นะส่งรูปส่งอะไรมาเช็คกันได้เลย
เหนืออีสานกลางใต้วิ่งรับซื้อหมด
ได้หมดวิ่งได้หมดเรามีคนวิ่งให้ตลอดนะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้
ครับผม ครับผม
กับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
จ้ะ